นิทานเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง มีวันหนึ่ง เป็นเช้าของวันจันทร์ หญิงเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อนารี เธอนัดเพื่อนออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ระหว่างขับรถไป เธอได้มองเข้าไปในบ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเขากำลังรดน้ำสวนผักของเขา เธอจึงคิด ความพอเพียงคืออะไร การที่ต้องใช้ชีวิตแบบลำบากเพื่อมีเงินเก็บน่ะหรอ ก็ไม่นี่ เรามีเงินตั้งเยอะแยะ เงินเราก็มีเหลือเฟือ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นารีคิด จนวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เขาล้มละลาย นารีเอ่ยปากพูดมาว่า ไม่จริงหรอก ตอนนี้ฉันสูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้ว ฉันควรทำยังไงดี ฉันก็อาจจะเป็นแบบนั้นน่ะหรอ ไม่นะ ฉันยังไม่อยากลำบาก แล้วบังเอิญเพื่อนของเธอคนนั้นได้มาส่งผักในร้านแห่งนี้ ได้ยินเข้าเลยเดินเข้ามาพูดกับนารีว่า ไม่ยากเลย เธอก็แค่ต้องรู้จักพอไง การพอเพียงไม่ได้ลำบากอย่างที่เข้าใจหรอกนะ แต่มันคือการใช้ชีวิตอย่างพอมีพอกิน พอใช้ การทำอาหารจากวัตถุดิบของเราดีกว่าไปกินอาหารแพงๆ ไม่จำเป็นต้องหรูหราเราก็มีความสุขได้ แค่เราพอใช้ในสิ่งที่มีอยู่เพียงพอก็พอใจได้ หลังจากนี้เพื่อนสาวที่ชื่อนารีคงได้ข้อคิดกลับบ้านไปทบทวนอยู่เยอะเหมือนกัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่จำเป็นต้องฟู่ฟ่าหรูหราเราก็มีความสุขได้ แค่เราพอใช้ในสิ่งที่มีอยู่ พอเพียง